สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ความหวังเดียวของเขาในใจตอนนี้ก็คือจักรพรรดิปีศาจคิตตันจะไม่แสวงหาความตายโดยไม่มีเหตุผลยิ่งอยู่นานก็ยิ่งกลัวความตาย สายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวตกลงมาจากท้องฟ้า เสียงคำรามที่รุนแรงทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนแต่ทว่าเมื่อลำแสงสายฟ้าสีทองขนาดใหญ่ตกลงมาเหนือดอกไม้สวรรค์100 เมตรฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้นทันทีลำแสงสีทองขนาดใหญ่แข็งตัวไปชั่วขณะหนึ่งและรัศมีการทำลายล้างแต่เดิมก็หยุดลงอย่างกระทันหันความรู้สึกนี้เหมือนกับการที่แม่ตบลูกอย่างแรง ฝ่ามือที่ยกขึ้นสูงตกลงมาอย่างแรงแต่แล้วกลับอ่อนโยนอีกครั้งเมื่อเข้าใกล้บั้นท้ายของลูกจากนั้นสายฟ้าที่เต็มท้องฟ้าก็ระเบิดกลายเป็นแสงสีทองเล็กๆนับไม่ถ้วนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและกวาดไปทั่ว ร่างกายของถังซานระเบิดแสงสีทองออกมาทันทีนี่คือการแปลงร่างจินเหมิงโดยการสนับสนุนของพลังงานหยินและพลังงานหยางมันจึงกลายเป็นชุดเกราะสีทองทันทีเพื่อปกป้องถังซานอย่างแน่นหนา แสงไฟจำนวนนับไม่ถ้วนล้อมรอบเขาทันทีทำให้ร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรงแม้ว่าการทำลายล้างครั้งใหญ่ของสายฟ้าภัยพิบัติระดับ10จะถูกทำลายลงแต่พลังทำลายล้างของมันก็ยังคงน่ากลัวมาก พลังงานสายเลือดของถังซานถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้วแต่เขายังคงรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความเจ็บปวดแสนสาหัสที่มาจากร่างกายและจิตสำนึกของเขา กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเล็กน้อยแต่ดวงตาของเขายังคงมั่นคงในขณะนี้จริงๆอยู่ข้างเขาดังนั้นเธอจึงมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของถังซานได้อย่างชัดเจนร่างของจริงๆในตอนนี้เป็นเหมือนเงาเสมือนเป็นเพียงภาพฉายเท่านั้นตัวตนที่แท้จริงของเธอยังคงอยู่ในร่างของถังซานในเวลานี้และเธอก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบผนึกในจุดตันเถียนของเขาดังนั้นเธอจึงรู้สึกได้ชัดเจนว่าความเจ็บปวดที่เกิดจากสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวนี้รุนแรงเพียงใดแม้แต่เธอก็ยังทนไม่ได้กับความรู้สึกที่เธอกำลังจะพังทลายลงแต่ถังซานกลับแบกมันอย่างเข้มแข็ง เธอยังเห็นอย่างชัดเจนว่าหยดของเหลวใสเหมือนหยดน้ำที่ลอยอยู่ในอากาศอย่างเงียบๆสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวก่อนหน้านี้พังทลายลงเมื่อมันกำลังเข้าใกล้หยดน้ำพลังแห่งความโกลาหลนี้ พลังงานแห่งความโกลาหลเป็นต้นกำเนิดของมิติเมื่อมันถือกำเนิดเมื่อแหล่งกำเนิดนี้ถูกทำลายก็เท่ากับเขย่ารากฐานของมิติทั้งหมดไม่ว่าเจ้าของมิติของดาวฟาวรันจะเกลียดถังซานมากแค่ไหนและต้องการทำลายเขามากแค่ไหนมันก็จะไม่ทำลายพลังงานแห่งความโกลาหลของตัวเองแน่นอน แม้ว่าพลังงานแห่งความโกลาหลที่หยดนี้ จะกลายมาเป็นของถังซานแล้วแต่ตราบใดที่มันยังอยู่มิติแห่งนี้และบนโลกใบนี้ความหมายของพลังงานแห่งความโกลาหล อันเป็นต้นกำเนิดก็ยังคงมีอยู่นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลังจากที่ถังซานค้นพบพลังงานหยินและพลังงานหยางเขาพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะหาวิธีที่จะควบแน่นพวกมันและสร้างสายเลือดสุดยอดนี้ หากไม่มีพลังงานโกลาหลนี้มันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะรอดจากภัยพิบัติและจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเลยรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและใบหน้าของถังซานก็แสดงแสงที่ค่อนข้างคงที่ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกายของเขาจางหายไปราวกับน้ำไหลแต่ชุดเกราะจินเหมิงบนร่างกายของเขากำลังบินไปในอากาศราวกับผงทองคำ การทำลายล้างครั้งใหญ่ของภัยพิบัติสายฟ้าระดับ10นั้นน่ากลัวเกินไป เป็นการดำรงอยู่ที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งได้แม้แต่สายเลือดระดับสุดยอดก็ยังไม่สามารถต้านทานมันได้และยังคงถูกทำลายลงด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวของมันเท่านั้นแต่ว่า ในที่สุดการโจมตีนี้ก็ต้านทานได้ สิ่งที่พังก็คือชุดเกราะของจินเหมิงเส้นผมของถังซานในตอนนี้ปกปิดร่างกายของถังซานร่างกายของเขาเปลือยเปล่าอยู่และพื้นผิวของเขาก็เต็มด้วยรอยไหม้ สีดำจำนวนนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกับรอยแตกจำนวนมากดูเหมือนร่างกายจะพังทลายลงในชั่วขณะถัดไป แต่ในขณะเดียวกันก็มีรัศมีสีทองจางๆออกมาจากร่างกายของเขาด้วยการพัฒนาด้วยสายฟ้าทำให้ถังซานรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ในทะเลจิตวิญญาณไม่มีพลังจิตอีกต่อไป มีเพียงจิตสำนึกพระเจ้าเท่านั้นที่ยังคงอยู่แม้แต่ความเชื่อมโยงกับติศูนย์เทพสมุทรดูเหมือนจะชัดเจนขึ้น เขาไม่จำเป็นต้องใช้ร่างกายในการแบกมัน มีวิธีอื่นในการต่อต้านมันในระดับหนึ่งแต่เขาเลือกที่จะพัฒนาตัวเองด้วยสายฟ้าแห่งภัยพิบัติระดับ10นี้โดยตรงเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยเร็วที่สุดยิ่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วเท่าไหร่ รากฐานก็จะเพียงพอต่อการต้านทานสายฟ้าเบื้องหลังมากขึ้นเท่านั้น ร่างกายของจริงๆก็ดูดวงตาและแข็งตัวอีกครั้ง และใบหน้าของเธอก็บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแต่เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของถังซานในเวลานี้ พลังงานและความผันผวนของสายเลือดแต่เดิมเหมือนเตาหลอมเริ่มพังทลายลงภายในทันทีราวกับว่ามีหลุมดำอยู่ในร่างกายของเขา สิ่งที่ถูกกลืนลงไป ไม่เพียงแต่พลังที่เหลืออยู่ของภัยพิบัติสายฟ้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโชคและพลังงานของคุณลักษณะทั้งหมดในสวนนรกด้วย การเปลี่ยนแปลงนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผ่านภัยพิบัติสายฟ้า ผู้ชายคนนี้นี่คือ จริงๆอดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำสัญญาของถังซานที่มีต่อเธอจักรพรรดิปีศาจคิตันเจ้ารู้ไหมว่า ข้อจำกัดของมิติแห่งนี้น้อยเกินไป และอายุขัยของเจ้าก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อข้าประสบความสำเร็จในการเอาชนะภัยพิบัติข้าเชื่อว่าเจ้าจะพบวิธีที่จะบุกโจมตีข้าอย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้า เพราะแม้ว่าเจ้าจะกลายเป็นจักรพรรดิปีศาจคิตันอีกครั้ง แต่เจ้าก็ยังไม่สามารถหนีจากข้อจำกัดของมิติแห่งนี้ได้ ไปจากมิติแห่งนี้และเลือกออกเดินทางในขณะนั้น เพราะพลังของข้าทะลุขีดจำกัด และจะไม่ได้รับการยอมรับจากมิติแห่งนี้ เพราะฉะนั้นข้าสามารถพาเจ้ากลับไปยังโลกของข้าและพาเจ้าเข้าสู่โลกแห่งเทพเจ้าที่ซึ่งเจ้าจะเป็นอมตะอย่างแท้จริง และจะไม่ถูกจำกัดใดๆทางเลือกที่เป็นอิสระของเจ้า
นี่คือ
นี่คือคำสัญญาจากข้ากับเจ้า ทางเลือกเป็นของเจ้า หากเจ้าต้องการแข่งขันกับข้า และพยายามบุกร่างกายของข้า เจ้าก็ลองดูได้ แต่เราต้องรอจนกว่า เราจะเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าได้สำเร็จ แต่ข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำได้อย่างแน่นอน หลังจากเราผ่านพ้นภัยพิบัติสายฟ้าได้สำเร็จ จะไม่มีความคิดเช่นนั้นอีกต่อไป ด้วยคำพูดที่ยังก้องอยู่ในหูของเขาในที่สุดจักรพรรดิปีศาจคิตันก็เข้าใจความหมายที่เขาหมายถึง จริงๆแล้ว เขากำลังบอกกับตัวเองว่า เมื่อเขารู้สึกว่าเขามีพลังอย่างแท้จริง เขาจะล้มเลิกความคิดที่จะต่อต้านคนคนนี้ เขามั่นใจในตัวเองจริงๆ เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจคิตันมีชีวิตอยู่มา 3,000 ปีแล้ว แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าถังซาน เธอไม่สามารถรู้สึกได้เสมอไปว่าเธอเหนือกว่าคนอื่นๆ แม้ว่าเธอจะไม่ใช่จักรพรรดิอีกต่อไป แต่เธอก็ยังมีความคิดของจักรพรรดิ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ หลังจากที่ตกใจกลัวเมื่อสายฟ้าเพิ่งมาถึง ก็ได้แต่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก สวนนรกยังไม่เป็นอะไร หลังจากที่สายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวพังทลายลง พลังทำลายล้างที่แข็งแกร่งที่สุดก็พังทลายลง และพลังทั้งหมดหลังจากการล่มสลายก็หลั่งไหลเข้าสู่ดอกไม้สวรรค์ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในดอกไม้สวรรค์ แต่อย่างน้อยพลังของสายฟ้าก็ค่อยๆหายไป แม้ว่ามันจะสร้างความตกใจให้กับสวนนรก แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำลายสวนนรก ดูเหมือนว่าจักรพรรดิปีศาจคิตันยังคงไม่ต้องการทำลายสวนนรกเลยตราบใดที่เธอไม่ทำลายมันโดยเจตนา แต่ก็ยังมีโอกาสสำหรับทุกสิ่ง แต่ทว่าเมื่อเขามีความคิดนี้อยู่ในใจ ก็เกิดเสียงคำรามที่รุนแรงอีกครั้งข้างนอก เมฆแห่งภัยพิบัติสายฟ้าดูเหมือนจะโกรธเคืองเมื่อก้าวเข้ามาใกล้แสงสีทองอันสุกใสที่เปล่งออกมาในขณะนั้นเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมาเหนือราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสสิ่งนี้ทำให้จักรพรรดิทุกคนรู้สึกตกใจเล็กน้อยเมื่อสายฟ้าอันทรงพลังดังกล่าวตกลงมาไม่มีการระเบิดครั้งใหญ่ภายในภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ราวกับว่ามันถูกสายฟ้ากลืนหายไป พวกเขายังคงสงสัยแต่ในช่วงเวลาต่อมาสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับการทิ้งระเบิดอย่างบ้าคลั่ง จักรพรรดิไม่มีทางเลือกเกินนอกจากต้องให้กำลังใจและร่วมมือกันอย่างรวดเร็วเพื่อควบแน่นสายฟ้าไปยังศูนย์กลางอีกครั้งและนำทางไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ทนไม่ไหวแล้วงั้นเหรอนี่คือเหตุผลที่ถังซานเลือกที่จะเอาตัวรอดจากภัยพิบัติสายฟ้าที่นี่เขาแค่อยากพึ่งพาอำนาจของจักรพรรดิหลายๆคนในสถานที่อื่นแม้ว่าเขาจะมีพลังแห่งความโกลาหลเพื่อปกป้องเขาอยู่แต่ด้วยการโจมตีอย่างบ้าคลั่งของสายฟ้าทั่วท้องฟ้ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่พลังงานแห่งความโกลาหลเพียงหยดเดียวจะปกป้องเขาได้อย่างสมบูรณ์ เขาถูกโจมตีโดยตรงจากการทำลายล้างครั้งใหญ่ และภัยพิบัติสายฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์ระดับ10นี้ถูกกำจัดออกไปในทันทีและที่นี่เมื่อจักรพรรดิ10กว่าคนควบคุมสายฟ้ามันก็เทียบเท่ากับการช่วยเขาแก้ไขส่วนหนึ่งของความเป็นปราปักษ์ของสายฟ้าระดับ10ในระดับหนึ่ง หลังจากการควบแน่นทั้งหมดแม้ว่าพลังของสายฟ้าระดับ10จะเพิ่มขึ้นแต่การโจมตีก็จำกัดอยู่ที่ด้านบนของศีรษะซึ่งเพิ่มผลกระทบของพลังงานแห่งความโกลาหลให้สูงสุดสิ่งนี้ทำให้ถังซานสามารถจัดการกับสายฟ้าสีทองที่เจิดจ้าที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงมาเหนือหัวของถังซานอีกครั้งอย่างสงบมากขึ้น ผลกระทบของพลังงานแห่งความโกลาหลยังคงมีอยู่ตราบใดที่มันเป็นพลังงานของมิติดาวฟาวหรันมันจะไม่มีวันโจมตีพลังงานแห่งความโกลาหลนี่คือกฎของจิตใต้สำนึก สิ่งเรียกว่าเจ้าแห่งมิติในมิติส่วนใหญ่เดิมทีเป็นจิตใต้สำนึกของมิติ จิตใต้สำนึกนี้จะแสวงหาโชคลาภและหลีกเลี่ยงโชคร้ายเพื่อประโยชน์ของมิติแห่งนั้น สายฟ้าหยุดนิ่งอีกครั้งจากนั้นหายไปอย่างรวดเร็วกลายเป็นรังสีสายฟ้าเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วนที่โจมตีถังซานอีกครั้งคราวนี้การเป็นร่างจินเหมิงไม่สามารถควบแน่นได้อีกต่อไป ชุดเกราะที่เพิ่งพังทลายลงทำให้ผนึกสายเลือดของการแปลงร่างจินเหมิงดูดซับพลังแห่งสายฟ้าและเงียบไปแล้วแต่ในเวลานี้ในบรรดารอยผนึกทั้ง9ของถังซานรอยผนึกที่ไม่เด่นที่สุดก็สว่างขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวเขาช้าลงทันทีสายฟ้าเล็กๆเหล่านี้หยุดนิ่งรอบๆตัวของถังซานราวกับแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วน นี่คือการแปลงร่างกาลเวลาใช่แล้ว การแปลงร่างกาลเวลาด้วยพลังแห่งสายเลือดของจระเข้แห่งกาลเวลา มันเป็นพลังงานสายเลือดระดับที่2เพียงสายเดียวของถังซาน แต่ในเวลานี้ สายเลือดระดับ2นี้ดูเหมือนจะไม่ง่ายเหมือนสายเลือดระดับ2อีกต่อไป เพราะสิ่งที่กระตุ้นและผสานเข้ากับมันคือสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าของถังซาน นั่นคือหอเจดีย์กาลเวลาและอวกาศ ผนึกการแปลงร่างกาลเวลาและรัศมีของหอเจดีย์กาลเวลาอวกาศผสานเป็นหนึ่งเดียว ควบคุมการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาและอวกาศ แสงฟ้าร้องและสายฟ้าอันทรงพลังจำนวนมากกลายเป็นเส้นในเวลานี้เจาะลึกเข้าไปในร่างกายของถังซานทีละน้อย แต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าทุกครั้งที่สายฟ้าทะลุผ่านร่างกายของถังซาน ร่างกายของเขาก็จะสว่างขึ้นสั่นอย่างรุนแรงและปรากฏเป็นสีดำไม่เกรียม ผิวแตกลาย แต่ในช่วงขณะต่อมาความสามารถในการซ่อมแซมอันทรงพลังของร่างกายของถังซานก็ซ่อมแซมความเสียหายต่อร่างกายอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ภายใต้การควบคุมของการแปลงร่างกาลเวลา แต่ฟ้ายังคงโจมตีเขาทีละนิดในขณะที่ความสามารถในการซ่อมแซมของเขาเองก็ถูกเร่งอย่างมากภายใต้อิทธิพลของการแปลงร่างกาลเวลา ในกระบวนการทำลายและซ่อมแซมนี้เองที่เขาได้รับการพัฒนาด้วยสายฟ้า การเปลี่ยนแปลงในฉากนี้แปลกประหลาดและน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งถังซาน แสดงให้เห็นถึงการควบคุมเวลาและอวกาศ ของหอเจดีย์กาลเวลาอวกาศอย่างสุดขั้ว สิ่งนี้เพียงอย่างเดียวก็จะเป็นประโยชน์ต่อจักรพรรดิปีศาจคิตันที่ได้รับการสังเกตจากด้านข้างเป็นอย่างมาก ภายในสวนแห่งนรกจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และเหมยกงเจอก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดในการรับรู้ของพวกเขา ทุกสิ่งบนดอกไม้สวรรค์ดูเหมือนจะช้าลงแต่ทุกสิ่งในโลกภายนอกเป็นปกติ ความเชื่องช้าของดอกไม้แห่งสวรรค์ดูเหมือนจะประสานเข้ากับการไหลเวียนของเวลาตามปกติในโลกภายนอกแน่นอนว่าทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ทุกอย่างบนดอกไม้สวรรค์ดูเหมือนจะผ่านไปอย่างช้าๆ การเปลี่ยนแปลงกาลเวลาอวกาศในความคิดของพวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดใจอย่างมากแต่มันควรจะเป็นเช่นนี้ ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาแน่ใจว่าผู้ที่กำลังเผชิญภัยพิบัติสายฟ้านั้นไม่ใช่จักรพรรดิปีศาจคิตันเพราะรัศมีของพวกเขาไม่เหมือนกันแต่จะเป็นใครถ้าไม่ใช่จักรพรรดิปีศาจคิตันการเปลี่ยนแปลงอันแปลกประหลาดในเวลาและอวกาศสามารถทำได้โดยจักรพรรดิปีศาจคิตันหรือไม่ เขารู้จักจักรพรรดิปีศาจคิตันมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้วและได้ทำการวิจัยเชิงลึกเกี่ยวกับความสามารถของจักรพรรดิปีศาจคิตัน แม้ว่าเธอจะสามารถจำลองความสามารถของใครก็ได้เกือบทั้งหมด แต่บางสิ่งก็มีขีดจำกัดตัวอย่างเช่นความสามารถในการควบคุมโชคของเธอ เธอสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างแท้จริง หรือเช่นเดียวกันกับความสามารถของการเปลี่ยนแปลงกาลเวลาอวกาศที่เกี่ยวข้องกับความหมายที่แท้จริงของจักรวาล เธอสามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่งแค่ลอกเลียนแบบ แต่ไม่สามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริงได้ท้ายสุดแล้ว พลังมังกรบางครั้งก็หมดลงและเธอก็ไม่ได้มีอำนาจทุกอย่างจริงๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ